กรงรักซาตานตอนที่7ไม่รู้ว่าทำไมอามีนถึงได้ใช้ให้อิศราทำงานจนเยอะและวุ่นวายไปหมด เหนื่อยชะมัดเลย อย่าเพิ่งนั่งไปชงกาแฟมาให้กับฉัน อะไรนะชงกาแฟ โอ้ยเลขานายก็มีให้เลขาชงสิลูกน้องคนอื่นก็ได้ นี่อะไรอ่ะ ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยฉันขับรถมาให้นาย แถมยังเข้าไปในโรงงานช่วยคนงานยกของอีกนี่นายจะใช้งานฉันคุ้มเกินไปไหมเนี่ย แล้วไง หรือจะไม่ทำ ทำก็ได้ อิศราต้องไปชงกาแฟมาให้กับเขา แล้วเจอเข้ากับอักษรที่กำลังมาหาอามีน อิดดีใจจังเลยไม่คิดว่าจะเจอนายที่นี่ คุณอักษรมาหาคุณอามีนเหรอครับ ก็ใช่นะสิเราก็มาหานายด้วยเจอก็ดีแล้ว ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับนายพอดี เชิญด้านในดีกว่าครับ อิดเปิดประตูให้กับอักษร อามีนรู้แล้วว่าเธอมา กินน้ำหอมโชยมาแต่ไกล แต่จะไม่คิดว่าจะเข้ามาพร้อมกัน อิศราวางกาแฟแล้วจ้องหน้าของอัปสร อามีน ก็อ้ำกระไอเล็กน้อยและไล่อิดออกไป อะไรกันเนี่ยทำไมนายต้องให้อิดออกไปด้วยล่ะ หรือว่านายอยากอยู่กับฉันสองคน ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก อิดมีงานต้องทำอีกหลายอย่าง และนี่เธอมาทำไม ฉันก็แค่มาดูสินค้า สินค้าก็ใช่นะสิ ก็มาช่วยนายไง ถึงธุรกิจเครื่องหนังเนี่ยจะเปิดแค่เพื่อบังหน้าธุรกิจจริงๆของนายแต่ฉันคิดว่ามันก็ได้กำไรอยู่นะ ฉันอยากจะเรียนรู้และช่วยนายไง ไม่ต้องหรอกฉันทำคนเดียวก็พอแล้ว เธอเองล่ะไปทำอะไรที่เธอชอบดีกว่า ก็ฉันชอบนายนี่ไง ฉันไม่ว่างเธอก็รู้เลขอย่างหนึ่งฉันก็เคยปฏิเสธเธอไปแล้ว ฉันไม่วันแต่งงานกับเธอ เธอเลิกตามตื้อฉันได้แล้ว โอ้โห นายนี่เล่นตัวชะมัดเลย ฉันจะตื้อต่อไปนายจะทำไม ในเมื่อนายไม่ว่างอย่างนั้น นายให้อิดไปกับฉันได้ไหม อิดก็ไม่ว่าง อะไรกันเนี่ย นายเห็นแก่ตัวชะมัดเลย ถ้านายไม่ให้อิดไปกับฉันหรือไม่นายไปกับฉันเองแล้วก็ ฉันจะอยู่ที่นี่จะไม่ไปไหนทั้งนั้น อับสรพูดแล้วก็ไปนั่งที่โซฟาอามีนถึงขั้นอ่อนใจเธอต้องไม่ยอมไปง่ายๆแน่ เธอเป็นลูกสาวของคนมีเงินและเป็นลูกสาวของมาเฟีย ถูกตามใจมาตั้งแต่เล็ก ก็มักจะเอาแต่ใจอย่างนี้แหละ ตอนแรกก็ยังมีเกรงใจเขาบ้างยิ่งนานวันความเกรงใจที่เธอมีให้เขามันกลับหายไป เขาเลยต้องเรียกอิดเข้ามาพบ อิดเองกำลังพักเบรกกินของว่างก็ถึงกับค้างต้องเดินเข้ามาหาเขาในห้อง พออักษรเห็นอิศราก็ยิ้มทันทีก็รู้ว่าอามีนคงอนุญาตให้อิดไปกับเธอ เธอจึงเกาะแขนของอิศรา ทำให้อิศรารู้สึกกระอักกระอ่วนและลำบากใจ เพราะว่าที่คู่มั่นก็นั่งอยู่ตรงหน้าเธอ เธอมายังเกาะแขนชายอื่นต่อหน้าเขาอีก นั่น ดูหน้าของอามีนสิ จะกินหัวเขาอยู่แล้ว เดี๋ยวนายช่วยไปเป็นเพื่อนอักษรหน่อยแล้วกัน ครับ นะไม่ปฏิเสธเลยสักคำอิศราดูเหมือนจะอยากไปซะด้วยซ้ำอามีนเห็นแล้วก็นึกหมั่นไส้ เขาจึงเรียกเสกกับเวขาเข้ามาในห้อง แล้วให้เสกตามอิศราและอับสรไป นายครับให้เสกตามไปทำไมครับ หรือว่าเพื่อคุ้มกันคุณอักษร อักษรมีลูกน้องตั้งเยอะแยะ ที่ฉันให้ตามไปดูน่ะ กลัวว่า อะไรครับ กลัวว่าคุณอิดจะทำอะไรคุณอักษรล่ะครับ เปล่าก็แค่ให้ตามไปดูว่าอิดอ่ะอู้งานหรือเปล่าฮะแค่นี้เหรอครับ เออเจ้าไปได้แล้ว อาเมนยิ่งหงุดหงิด เขาไม่ได้กลัวอิศราทำอะไรอับสรหรอกแต่กลัวอับสรมากกว่าจะพาอิศราเข้าโรงแรม แล้วอิดดูท่าจะไม่ปฏิเสธด้วย ยิ่งคิดก็ยิ่งหงุดหงิดแล้วมันทำให้เขานั่งทำงานอย่างไม่เป็นสุข ทางด้านอิศราที่มากับอักษร เธอนั่งด้านหลังกับเขาดูเหมือนว่าเธอจะจับแขนเขาไม่ยอมปล่อย ผมว่า คุณอับสรปล่อยแขนผมนะครับมันดูไม่เหมาะทำไมล่ะนายรังเกียจฉันเหรอ เปล่าหรอกครับ ผมกลัวว่าชุดคุณจะยับมากกว่า จริงด้วยขอบใจนายนะ แต่ฉันอยากจับแขนนายนี่ อย่าดีกว่านะครับ ยังไงคุณอับสรก็มีคู่มั่นคู่หมายแล้ว อย่าทำอะไรแบบนี้กับผมเลยนะครับ ทำไมล่ะนายไม่ชอบฉันเหรอ คุณอับสรสวยมากเลยครับ อิศราตอบเลี่ยงๆอับสรถึงกับยิ้มไม่หุบ ถ้างั้น นายอ่ะ ต้องไปเดินช้อปปิ้งกับฉันนายจะไม่บ่นใช่ไหม ครับไม่บ่นแน่นอน อับสรพาอิศราเดินเข้าออกร้านนู้นร้านนี้หิ้วของเต็มไม้เต็มมือไปหมด และของก็มีแต่ราคาแพงๆเท่านั้น แถมเขายังซื้อชุดให้กับอิศราด้วย อิศราปฏิเสธ แต่เธอก็ไม่ยอม ทำให้เขาต้องรับชุดนั่น ก็แค่เสื้อยืดกางเกงยีนเอง ครับผมรู้แต่ว่าเสื้อยืดกางเกงยีนเนี่ยทำไมมันแพงจังครับ แหม นายก็ อย่าไปคิดมากเลยถือว่าเป็นน้ำใจที่นายมาเป็นเพื่อนฉันไง ครับ ผม ขอไปซื้อของส่วนตัวหน่อยได้ไหมครับ ได้สิ นายคงไม่อยากรอฉันที่ร้านทำผมใช่ไหมเปล่านะครับผมเพียงแต่ว่าอยากจะซื้อของจริงๆไม่ค่อยจะมีเวลาเลยครับ งั้นก็ได้ นายก็ไปส่งฉันแล้วนายก็ไปซื้อเถอะ อย่าลืมกลับมาเร็วๆด้วยนะ อิศราอมยิ้มลูกน้องของอับสรก็ตามไปถึงสองคน เธอไม่น่าจะมีอันตรายและเขาก็รู้ว่าเธอมีพ่อเป็นมาเฟีย เขาเลือกซื้อเสื้อให้ตนเองกับน้องชาย เฮ้ยไอ้หมอกมันจะใส่ได้หรือเปล่าเนี่ย อ่ะซื้อไปก่อนแล้วกัน พอซื้อเสร็จก็ตามมารับอักษร ฉันทำผมสีนี้สวยหรือเปล่า สวยครับ ผมว่าเราควรกลับกันได้แล้ว กลับก็กลับนายว่าไงฉันก็ว่างั้นน่ะ ถ้าอย่างนั้นอะไรเดี๋ยวฉันจะไปส่งนายที่บริษัทของอามีแล้วกัน แล้วฉันจะกลับเลย แล้วไว้เจอกันใหม่ ครับ พออิศรากลับมาก็เห็นหน้าของอามีนที่บูดบึ้ง ซื้ออะไรมานี่ไปซื้อเองรู้ว่าพาอักษรไปซื้อกันแน่ ผมแค่ไปเดินถือของให้เธอนะครับผมไม่ได้พาเธอไปซื้อของ เพราะเธอจ่ายตังเอง ก็หมายถึงของในมือนายด้วยนั่นแหละ อันนี้ของผมส่วนนี่เธอซื้อให้ ถุงนั้นเหรอ แล้วนายอ่ะซื้อมาให้ใคร ซื้อมาให้คนสำคัญพอใจไหมครับ คนสำคัญเหรอ อย่างนั้นมันก็ต้องเป็นของฉันนะสิ โอ้ยนี่นายเอาของฉันขึ้นมานะ เสื้อสวยสีขาว ฉันน่าจะใส่ได้ ไซส์เดียวกันเลย นี่ฉันไม่ได้ซื้อมาให้นายซะหน่อยแล้วนั่นมันก็ของของฉันนะนายไม่มีสิทธิ์ ทำไมจะไม่มีสิทธิ์ นายซื้อของในเวลางานก็ถือว่าของทุกชิ้นเป็นของฉันฮะมีงี้ด้วย มีสินี่ฉันอุตส่าห์ใจดีไม่ว่าอะไรนาย ที่ให้อับสรซื้อของให้หรอกนะ เธอซื้อให้ผมผมไม่ได้ขอร้องเธอนั่นแหละ ยังไงมันก็เหมือนกันเหมือนกันตรงไหนเล่า อับสรเธอเป็นใครและนายเป็นใครเธอรับของจากนายเท่ากับนายกำลัง ทำผิดต่อฉัน คือฉันปฏิเสธเธอไม่ได้แล้วฉันก็ไม่ได้คิดอะไรกับเธอด้วย ดีแล้วที่ไม่ได้คิด ถ้าคิดแล้วก็ นายเจอของจริงแน่ จำเอาไว้ วันนี้ก็กลับไปได้แล้วฉันไม่อยากจะเห็นหน้านาย ก็อยากกลับเหมือนกันนั่นแหละเหนื่อยเหมือนกันเว้ย อิศราคิดในใจไม่กล้าจะพูดออกมาหรอกเพราะกลัวว่าอามีนจะเปลี่ยนใจ กลับมาที่บ้าน ก็ยิ่งเซ็งเข้าไปใหญ่ หมอกหายไปไหน ทำไมถึงไม่อยู่บ้านเนี่ย หมอกต้องไปทำงานตอนเย็นที่ผับไม่ใช่หรอแต่ทำไม ตอนนี้ถึงได้ไม่อยู่ หรือว่าจะรีบ โทรติดต่อเขาไม่รับสาย ทางด้านหมอก เดินขึ้นมาตอนเที่ยงหิวมากกะว่าจะออกมาซื้อของกินเพื่อกลับไปกินที่บ้านแต่ไหนตอนนั้นน่ะโดนลากขึ้นรถเอาถุงดำคลุมหัว มารู้อีกทีก็อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แต่รู้ว่าไทก้าพาตัวเขามา ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจดี ฮะ เป็นยังไง หลับสบายไหม หลับสบายเหรอ นี่นายจะทำอะไรเนี่ย รู้ไหมว่าฉันตกใจแทบแย่แล้วก็หิวมากด้วย หิว ถ้างั้นฉันจะให้คนเตรียมอาหารแล้วกัน ฉันถามจริงเหอะทำไมนายต้องทำกับฉันถึงขนาดนี้ด้วยอะ ถ้านายอยากได้เงิน ฉันเต็มใจนะที่จะใช้เงินให้กับนายอะถึงแม้ฉันจะไม่ได้เกี่ยวข้อง ฉันไม่ได้อยากได้เงิน ก็ที่เราตกลงกันไว้ ว่าฉันต้องได้ตัวหมอก ลืมแล้วเหรอ คือ อย่าคิดจะเบี้ยวกันนะ ในเมื่อเป็นคนตกปากรับคำว่าจะยอมเป็นของฉันเอง แต่นายก็มีเมียอยู่แล้วนี่ นายจะมายุ่งของฉันทำไม ฉันไม่อยากแย่งของใคร ไม่อยากแย่ง พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง คิดจะเบี้ยวฉันใช่ไหม ปลายข้างของหมอกถูกบีบอย่างแรงน้องเจ็บมาก ปล่อยฉัน ฉันเจ็บนะ เจ็บก็ดีจะได้รู้ไงว่าฉันเอาจริง ก็อย่างที่บอกนั่นแหละที่แรกฉันไม่รู้ว่านายมีเจ้าของนี่ ฉันไม่มีเจ้าของ ฉันเป็นเจ้าของตัวฉันเอง ถ้านายอยากมีอะไรกับฉันนายต้องโสด แม้แต่คนที่นายนอนค้างด้วยไม่ว่าจะชั่วคราว หรือว่าประจำนายก็ต้องเลิกให้หมดฉันอยากได้ตัวนายต้องทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ใช่ ฉันไม่อยากขึ้นชื่อว่าทำร้าย จิตใจใคร ถ้าคนคนนั้นเป็นแฟนหรือว่าเป็นคนที่รักนาย ฉันไม่อยากทำให้เขาเสียใจ เข้าใจพูดดีนี่ แค่ฉันจะนอนกับนายแค่ครั้งเดียวต้องลงทุนถึงขนาดนี้ ฉันเองไม่จำเป็นต้องทำตามที่นายพูด หมอกรู้ว่าตอนนี้ไทก้ากำลังโมโหเพราะเขาน่ากลัวมาก คิดหาวิธีพูดเพื่อให้ตัวเองรอดแต่มันดูท่าจะไม่รอดจริงๆเขาถูกไทก้าดึงแขนมาที่ห้องอาหาร กิน เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกัน นี่ฉันต้องทำงานนะ บอกให้กินไง กินก็ได้ หมอกกินอาหารตรงหน้าไม่กี่คำก็บอกว่าอิ่ม จริงๆแล้วเขาไม่ได้หิวอะไรมากมาย มันตื้อไปหมดแล้วตั้งแต่เห็นหน้าหมอนี่ ถ้างั้นก็ไปด้วยกัน ไทก้าเพิ่งสังเกตชุดที่น้องใส่ เป็นชุดนอนกางเกงขาสั้น เสื้อแขนสั้น ชุดนอนจริงๆก่อนออกจากบ้านทำไมไม่แต่งตัวให้เรียบร้อย ก็ฉันก็แค่มาซื้อของหน้าปากซอยเองอะ นายก็ให้คนมาจับฉัน ไทก้าหันมองเบิร์ตแล้วมารุตที่ไปพาตัวน้องมา พวกเขา เห็นเจ้านายมองก็สะดุ้งหันมองคนละทิศละทาง อุตส่าห์ยุให้เจ้านาย จีบหมอกแบบนุ่มนวล แต่ไทก้าก็ไม่ทำ แต่ทำไมกับสไปไทก้ากับทำได้ รวมถึงคนอื่นๆที่เคยนอนกับเขาเขาก็ยังนุ่มนวลกว่านี้ แต่ถึงจะเหมือนทะเลาะกัน แต่ว่าไทก้าก็มีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้า มันน่าแปลก หรือไทก้าจะชอบแนวนี้กันนะ แนวเด็กดื้อ ขึ้นรถ นายจะพาฉันไปไหนอ่ะ ไปเอาของขึ้นรถ ขึ้นก็ได้ ไม่เห็นจะต้องดันเลย เขาดันร่างของหมอกเข้าไปในรถก็จริง แต่มือของเขาอีกข้างหนึ่งก็จับหัวของน้องไว้เพื่อไม่ให้โดนกับ หลังคาของรถ ยิ่งน้องนั่งกางเกงที่สั้น มันก็ถกขึ้นมาสูงอีก เห็นขาขาวๆ เฮ้ย ถอนหายใจทำไมอ่ะฉันต้องหากที่ต้องถอนหายใจ ไม่ใช่ ใจสั้นถึงขนาดนี้คงนอนสบายสิท่า ก็สบาย แล้วนายโรคจิตหรือไง มองขาคนอื่น ฉันถามจริงๆเถอะ เคยมีอะไรกับแฟนไหม ฉันหมายถึงไอ้เนทอ่ะ ถามทำไมเรื่องนี้คนเล่าให้คนอื่นฟังหรือไง ฉันจำเป็นต้องถามเพราะฉันเนี่ยต้องเอานายเป็นเมียแน่ อย่างน้อยๆก็ต้องคืนหนึ่ง พูดอะไรบ้าๆเนี่ยไม่เห็นหรือไงว่าลูกน้องของนายก็นั่งอยู่ด้านหน้านะ แล้วไง ฉันอยากจะพูด อายทำไม ในเมื่อมันเรื่องจริง ก็ หมอกหน้าแดงเราหน้าแดงอีกคนบ้าอะไรมาถามเรื่องแบบนี้ มีอะไรกับแฟนอย่างนั้นเหรอ หมอกอมยิ้มแล้วก็หันไปกระซิบเบาๆใกล้ๆเขา มีสิ บ่อยเลยล่ะ เมื่อไทก้าได้ฟังแบบนั้นจึงสั่งให้ลูกน้องจอดรถ แล้วบอกให้ลงไปจากรถให้หมด หมอกก็กล้ากลัวเห็นท่าไม่ดีก็จะรีบลงจากรถเหมือนกันแต่ถูกเขาตะครุบตัวไว้ก่อน ความตกใจไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไร และที่จ้องมองหน้าเขาก็ถูกจูบเข้าให้ และที่สำคัญ จูบหนักๆของเขาเนี่ย มันทำให้หมอกเองถึงกับอ่อน พอเขาถอดจูบไปเขาก็ยิ้ม จูบเก่งใช้ได้นี่คิดว่าจะไม่ได้เรื่องเสียแล้ว พูดแค่นั้นไทก้าก็จูบต่อ ทำให้หมอกเอง ได้แต่จมอยู่ในอ้อมกอดและรสจูบของเขา พอใจนายหรือยัง จะจูบไปถึงไหนกันเนี่ย ก็พอใจสิไม่งั้นจะปล่อยทำไม หมอกเพิ่งรู้ตัวว่ากระดุมเสื้อที่เขาใส่นั้นมันหลุดไปทุกเม็ดเลย แล้วก็ไทก้าก็ลงไปจากรถ น้องรีบติดกระดุม นายครับ ไม่มีอะไร เดี๋ยวค่อยขึ้น เจ้านายทำอะไรคุณหมอครับ แกอย่าสู่รู้นะ ฉันอยากได้ตัวหมอก แกคิดว่าฉันทำอะไร เร็วขนาดนี้เลยครับเจ้านาย ไอ้บ้า ไม่ถึงขั้นนั้นโว้ย ขอโทษครับ หมอกเองหน้าแดงหลังจากที่ติดกระดุมเรียบร้อย ไทก้าและคนของเขาก็ขึ้นมาบนรถ จากนั้นเขาก็ไปเอาของอย่างที่ว่า และสวมให้กับ หมอก นี่มันอะไรอ่ะ เครื่องติดตาม โห เครื่องติดตาม ทำไมสวยขนาดนี้ นายกลัวฉันจะหนีเหรอ สรุปแล้วจะถามหรือว่าจะชมกันแน่เนี่ย ก็ไอ้สร้อยข้อมือเนี่ย มันสวยดี มันน่าจะเป็นของผู้หญิงมากกว่า ผู้ชายก็ใส่ได้ ถ้าอยากจะใส่ มันไม่แบ่งแยกกันแล้ว เครื่องติดตามจริงเหรอ แล้วเนี่ย มันดูเหมือนเพชรของจริงมากเลยเนี่ย โอ้ ไทก้าเอง อยากจะร้องตะโกนมาดังๆ ก็มันของจริงนี่โว้ย ของปลอมซะที่ไหน นี่น้องตามไม่ถึง หรือว่าเขาเองดูไม่มีคลาส ทำให้คิดว่า สร้อยที่สวมอยู่นั่นน่ะ ที่เขาให้เป็นของปลอม ฉันจะกลับได้แล้วใช่ไหมอ่ะในเมื่อนายก็รู้ว่าฉันต้องอยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้อมีเครื่องติดตามถึงขนาดเนี้ยอย่าคิดถอดเด็ดขาด ก็ไม่ถอดอยู่แล้ว นายไปส่งฉันที่บ้านเลยนะ ฉันออกมานานขนาดนี้ที่บ้านคงเป็นห่วงแย่แล้วอ่ะ เด็กดีฮะเด็กดีที่ไหน ไปสนามแข่ง ที่มีแต่พวก พวกอะไร พวกคนไม่ดีอย่างนายนั่นเหรอ ก็ฉันก็แค่ไปเป็นเพื่อนแฟนนี่ อดีตแฟน แล้วทำไมล่ะ ฉันจะพูดอย่างนี้มันมีอะไรอ่ะ ฟังแล้วมันแสลงหูไง ไม่อยากให้พูดอีก หรือว่าอะไรอาวรมัน ถ้าอะไรอาวรมัน ก็ไม่ได้ฉันช่วยเลยนะ ใครบอกกับเรา ฉันไม่ได้อยากไปกับเขาซะหน่อย นายไปส่งฉันอยู่นี้เลย ไม่งั้นอะไร ไม่งั้น ฉันจะไม่ยอมนั่งรถกลับไปกับนาย แล้วไง จะกระโดดลงรถว่างั้น ฉันทำแน่ ฉันใจกล้านะ ไม่ต้องใจกล้าขนาดนั้นหรอก เดี๋ยวฉันน่ะ จะไปส่งแน่ ยังอยู่ที่เดิมใช่ไหม อ๋อคิดว่าฉันจะหนีนายหรือไง นายก็มีเครื่องติดตามฉัน ยังไงฉันก็หนีไม่พ้นอยู่แล้ว ไทก้าไม่พูดอะไรอีก และพาหมอกมาส่งที่บ้าน หมอกตกใจเมื่อเห็นพี่ชายกลับมา พี่ ทำไมพี่ถึงได้อยู่ที่นี่ล่ะ ก็นี่มันบ้านฉัน จะให้ฉันไปอยู่ไหน แกต่างหากล่ะ ไปกับใคร เมื่อกี้ใครมาส่งแกนะ ไม่ทันได้เห็นน่ะ เพื่อนแกเหรอ ใช่ดิพี่ ถ้าไม่ใช่แล้วอะไรล่ะ งั้นทำไมพี่กลับมาไว ก็พอดี นายจ้างใหม่พี่อ่ะ มันใจดีเลยไล่พี่กลับ ใจดี แต่พี่พูดแปลกๆนะใจดีแต่ไล่พี่กลับ เออเจ้านายพี่อ่ะไม่ค่อยดีหรอกเป็นไบโพล่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอ่ะ โหแย่หน่อยนะ งั้นพี่มาทำงานกับผมไหมที่บาร์น่ะพี่หลังอ่ะใจดีมากเลยนะ โอ้ยไม่หรอกถ้าเลิกทำที่นี่ฉันก็จะไปทำกับเฮียตีเหมือนเดิมนั่นแหละ